จากตอนที่แล้วนี่เราก็ตรวจสอบในส่วนของภาคจ่ายไฟนี่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็นำมาเชื่อมต่อกับบอร์ดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเมนบอร์ดก็ปรากฏว่า ต่อเสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้วก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ ก็คงจะต้องมีตัวอะไรช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมา ตรวจสอบไฟ ที่ connector จุดนี้นะครับ ว่ามีไฟออกไหมนะครับก็จะมีไฟอยู่3ชุดก็คือ 3.5 โวลต์ก็คือไฟ standby ไฟ 12 โวลต์แล้วก็ไฟ 20 โวลต์นะครับ ตรงนี้คาดว่าทีวีตัวนี้ โหมดที่เขาปิดในครั้งสุดท้ายนี้ก็คือน่าจะเปิดอยู่แล้วก็ดับลงไปเลยนะครับโดยประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูวงจรกันแป๊บหนึ่งนะครับมีไฟจากชุด standby นะครับ จะมี 3.5 โวลต์ 12 โวลต์แล้วก็ 20 โวลต์ที่ส่งมาที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ถ้าดูจากตัววงจรนะครับ ย้อนไปวงจรนิดนึงเราก็จะเห็น ก็จะมี 3.5 โวลต์ในจุดนี้นะครับแล้วก็ 20 โวลต์ซึ่งมาจาก MOSFET ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ 12 โวลต์ ตรงนี้เขาน่าจะส่งไฟ standby เสร็จแล้วก็มีคำสั่ง on จากเมนบอร์ดไปเลยนะครับก็คาดว่าตัวเมนบอร์ดคงจะ มีปัญหาอยู่ในตอนนี้ ครับเดี๋ยวมาทำการเช็คไฟในส่วนนี้นะครับตรงนี้เราก็เช็คด้วยวิธีง่ายๆเลยก็ได้ก็คือใช้มิเตอร์เข็มหรือจะดิจิตอลก็ได้นะครับตั้งในส่วนที่ peak ไป ก็เช็คจุดนี้กับกาวไปนะครับว่าเขาช็อตไม่ช็อต แต่ว่าเดี๋ยวลองเช็ค scope ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่มี scope ก็อยากจะ รู้เทคนิควิธีการเช็คว่า จุดไหนที่มันช็อตไม่ช็อตนะครับในส่วนนี้ก็ใน connector ตัวนี้นะครับจุดนี้นะ จุดนี้ใกล้สีฟ้าๆเนี่ยก็จะเป็น20โวลต์นะครับ เช็ค20โวลต์แล้วก็ connector ส่วนนี้ก็จะเป็น 3.5 โวลต์เดี๋ยวผมลองเช็คไฟ 3.5 โวลต์ดูก่อนนะครับ ลองดูนะ เสียบไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูที่ scope ครับคราวนี้ อธิบาย scope นิดนึง สโคปผมตั้งที่ channel ที่1นะครับก็อยู่ที่ประมาณ1โวลต์ ก็นับขึ้นไปก็1 2 3 4 5 6ได้ประมาณ6โวลต์ตรงนี้นะครับประมาณ6โวลต์ แล้วก็ตั้งที่ DC coupling นะ จะ DC จะ AC ก็ได้ จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็ดูความแตกต่างระหว่าง ไฟ3จุดก็คือมีไฟ 3.5 โวลต์ 12 โวลต์แล้ว 20 โวลต์ตรงไหนที่มันต่างจากเพื่อน นะครับก็เดี๋ยวลองดูกัน ลองดูนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้มันผ่านไปก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะครับ อันนี้วัดที่ 3.5 โวลต์นะครับ 3 2 1เปิดนะครับ เปิดไป สังเกตลักษณะลูกคลื่นนะครับลูกคลื่นก็เวลาตอนเปิดก็กระชากขึ้นไปแล้วก็ค่อยตกลงมา ค่อยตกลงมา อันนี้ 3.5 โวลต์นะครับ 3.5 โวลต์ ต่อไปเป็น 12 โวลต์ ผมจะยังไม่อธิบายไม่แปลผลอะไรนะครับ ดูจากรูปภาพเอา อันนี้ 12 โวลต์นะครับไฟ 12 โวลต์มาที่เดิมนะครับ 3 2 1ก็เล็กลงไปนิดนึง ก็ขึ้นไปแล้วก็ ค่อยๆคลายประจุลงไปนะครับ คราวนี้ลองใช้สโคป2ช่องดูเลยนะครับ ช่องที่2ช่องที่2ผมจะเสียบไว้ที่ 3.5 โวลต์นะครับ 3.5 โวลต์นะ ช่องที่1ตรงนี้ผมจะเสียบไว้ที่ 12 โวลต์ ตอนนี้ 20 โวลต์เรายังไม่เช็คนะครับเดี๋ยวเราดูก่อน ดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้มาอยู่ตรงกลางจะได้ดูสวยๆ อ้าว3 2 1เปิดนะครับปล่อยไป ปึ๊บ อันนี้ ช่องข้างบนก็จะเป็น 3.5 โวลต์ช่องข้างล่างก็จะเป็น 12 โวลต์ตรงแรงดันนี่สำคัญไหมอะไรยังไงนะครับก็เปิดขึ้นปั๊บแล้วเขาก็จะถูก drop ลง นะครับเปิดขึ้นแล้วก็ตับไป ก็แสดงว่ามันมีตัวช็อตอยู่เพราะว่าถ้าไม่ช็อตนี่ 3.5 โวลต์เขาก็จะวิ่งไต่ระดับขึ้นไป คราวนี้ เห็นลักษณะนะครับลักษณะ2ตัวนี้จะเหมือนกันก็คือขึ้นแล้วค่อยๆ discharge ไป ค่อยๆคลายประจุนะครับ channel ที่1นะครับ channel ที่2นี่คือ 3.5 โวลต์คราวนี้ผมจะจับมาที่ 20 โวลต์บ้างนะครับตัวสุดท้ายละ มีไฟอยู่3เส้นนะครับลองดูนะครับ3 2 1เปิดนะครับ ปิดนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับก็จะเห็นความแตกต่างนะครับความแตกต่าง อันนี้ก็คือ 20 โวลต์อันนี้ก็คือ 3.5 โวลต์ จะเห็นความแตกต่างก็คือว่า ขยายออกนะครับ ขยายออกหน่อย เราเลื่อนมานะครับ เนี่ย คือเราจะเห็นความแตกต่างนะครับระหว่าง 3.5 โวลต์อันนี้ไฟ standby 3.5 โวลต์อันนี้ไฟ 20 โวลต์ ความแตกต่างนะครับก็คือตัวนี้พุ่งขึ้นเหมือนกันพุ่งขึ้นนะครับ แต่เวลาที่เขาคลายประจุอันนี้จะค่อยคลายไป แต่ตัวนี้จะตกลงมาในทันทีก็แสดงว่าในส่วนนี้มีการกินกระแสมาก ก็คือช็อตนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือช็อตนั่นเองเพราะฉะนั้นไฟ 20 โวลต์นี่น่าจะช็อต เดี๋ยวเราลองดูไฟ เดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับเอาที่ 500 บ้าง500 millisec นะครับ ผมเอา 20 โวลต์ออกก่อนนะเดี๋ยวดู 12 โวลต์กับ 3.5 โวลต์ก่อน ลองดูนะ 3 2 1เปิดนะครับ เนี่ย อันนี้ 3.5 อันนี้ 12 ก็ขึ้นเหมือนกันแต่เวลาการคลายประจุเขาก็ค่อยๆคลายไปนะครับ 3.5 โวลต์จะคลายได้ช้ากว่า ประมาณนี้นะครับลูกนี้เป็นอย่างนี้นะ เข้าไปดูคราวนี้ 20 โวลต์นะครับ 20 โวลต์นะ3 2 1ลักษณะเหมือนกันนะครับข้างล่าง 20 โวลต์ข้างบน 3.5 โวลต์เพราะฉะนั้นตัว 20 โวลต์มีปัญหานะครับ จ่ายไฟไปที่ 20 โวลต์นี่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่า 3.5 กับ 12 โวลต์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เพราะฉะนั้นผมก็จะพิจารณาในส่วนของ 20 โวลต์นะครับ เดี๋ยวปิดสโคปก่อนนะครับ ปิดได้เลย ถอดปลั๊กนะครับ คราวนี้เราก็ลองใช้มิเตอร์ดูนะครับลองใช้มิเตอร์เข็มหรือว่าดิจิตอลก็ได้ อย่างนี้นะอย่างนี้คือช็อตนะครับ จับกาวไว้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่า 20 โวลต์ช็อตแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองจิ้มที่ 3.5 โวลต์ดู 3.5 โวลต์ก็ไม่มีเสียงนะครับ 12 โวลต์นะครับ มีเสียงแล้วก็หยุดไปก็ไม่ช็อตคราวนี้ 20 โวลต์ครับตัวที่มีปัญหา เนี่ย 20 โวลต์ช็อตครับ ร้อนตลอดนะครับร้อนตลอดเวลา ครับเรามาดูตัวจริงกันนะครับในส่วนของเมนบอร์ดหลังจากที่มันช็อตในส่วนไหนนะครับก็ 20 โวลต์นะครับก็จะเป็นส่วนนี้ ส่วนนี้ ที่เป็นภาคขยายเสียงก็จะมีตัว L ตัวอะไรอยู่ ก็ตัวที่ผมสันนิษฐานก็คือ 1 มันมีตัว IC เองเลยที่ช็อตนะครับ แล้วก็ 2 ตัว C นะครับ C ที่อยู่ 2-3 ตัวแถวนี้แหละ C ที่อยู่ในชุดภาคขยายเสียงตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนช็อตคราวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาไล่หานะครับถ้าไม่มีเครื่องมืออะไรเลยเนี่ยก็ต้องลองถอดตัวที่ง่ายที่สุดก็คือ C ตัวนี้ แล้วก็ C ตัวนี้นะครับไล่ตามลำดับไปแล้วก็เป็น IC ถ้าถอดแล้วยังไม่ได้ก็ ต้องถอดไปจนกว่าจะได้นะครับต้องหาดูนะครับ แต่วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งเทคนิควิธีนะครับ เราลองดูตรงนี้นะครับ ที่ผมก็ยังไม่เคยใช้เพิ่งถอยเครื่องนี้มาใหม่นะครับตัวนี้ก็เป็นแหล่งจ่ายไฟ ถ้าพี่ๆช่างเพื่อนๆช่างก็น่าจะใช้กันอยู่ประจำนะครับเราก็จะปล่อยไฟเข้าไปนะครับปล่อยไฟเข้ามาที่บอร์ดตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ค้นหาจุดเสียดู ถ้าตัวไหนช็อตนะครับมันก็น่าจะร้อนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มแรงดันกับปุ่มกระแสนะครับเราก็ตั้งก่อน ตั้งแรงดันก่อนนะครับผมจะตั้งแรงดัน ตั้งไว้ที่ประมาณสัก2 โวลต์นะครับ2 โวลต์เรากดไปเรื่อยๆได้นะครับ ตั้งไว้ที่2โวลต์2 โวลต์นะครับ2 โวลต์ประมาณนี้อันตัวนี้เป็นแหล่งจ่ายแรงดันประมาณ30 โวลต์10 แอมป์นะครับ พอได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดลงมา แล้วก็ที่ตั้งกระแสไว้สัก1แอมป์นะครับ กระแสนี้ตั้งไว้1แอมป์ โดยประมาณนี้ตั้งไว้สัก1แอมป์นะครับ จากนั้นก็ ดูที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ รุ่นนี้ก็คือเราตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเรายังไม่กดปุ่ม on off ตรงนี้ แรงดันก็ยังจะไม่มานะครับแรงดันก็ยังจะไม่มา ตรงนี้ถ้าขึ้นลักษณะนี้ก็คือการช็อตอยู่นะครับอันนี้เรายังไม่ได้เปิดกระแสไฟนะครับตอนนี้ยังไม่มีแรงดันมาโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับนี่นะ นี้ผมก็จะเอาขั้วมิเตอร์นะครับที่จาก supply นั่นแหละ ตัวนึงก็จับไว้ที่ลงกาวนะครับลงกาวไปเลย ลงกาวไป นี่ส่วนตัวนี้ครับดูตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะลงที่ขั้ว ที่จุกที่เส้นที่เป็น20โวลต์นะครับตรงนี้นะ20โวลต์ ใส่ลงไป20โวลต์นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับคราวนี้ ตอนนี้ก็ ยังไม่เปิดนะครับ ก็จะเปิดปั๊บก็มาเอามือมาแตะๆดูว่าตัวไหนมันร้อนนะครับเอามือมาแตะดูถ้ามันอุ่นๆร้อนๆก็ตัวนั้นน่าจะช็อตอะไรประมาณนี้หรืออาจจะได้ไม่ได้เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดู ผมเปิดนะ เปิดปั๊บจากที่ตั้งแรงดันไว้2โวลต์ใช่ไหมครับตอนนี้มันกินกระแสนะครับมันกินโวลต์ลงไปโวลต์ตกแล้วก็มีการช็อตนะครับโวลต์ตกแล้วก็มีการช็อต มีตัวร้อนครับตัวนี้ร้อนครับตัวนี้ร้อน เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมมองเห็นไหม มีอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับลองดูนะ ตอนนี้31องศา ตัว IC นะครับ เอามือแตะได้นะครับไม่ร้อนตัวนี้ไม่ร้อน ตัวนี้ร้อนครับตัวนี้ร้อน ตัวนี้ไม่ร้อนนะลองดูก่อน แตะแล้ว ลองดูตัวนี้ครับ ตัวนี้42 44 46ร้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยตัวนี้ร้อนครับ ตัวนี้ช็อตครับ มี C ตัวนี้ช็อต50ผมตั้งแรงดันไว้ที่2โวลต์ ที่2โวลต์นะครับแหล่งจ่ายไฟ2โวลต์แล้วก็กินกระแสไป1แอมป์อันนี้ก็ใช้กระแสกินก็ไปเยอะเหมือนกันแรงดันตกลงนะครับเนี่ย57องศาละถ้าตัวปกติของเขานะครับตัวปกติ มือแตะได้ครับปกติไม่มีอะไร อุณหภูมิก็ค่อยๆตกลงไป เนี่ยเหลือ39นะครับ อันนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลองถอดตรงนี้ออกมานะครับ ลองถอดตรงนี้มา แต่ก่อนถอดเนี่ยเดี๋ยวผมลองตัวนี้ก่อนนะครับ ผมเอากาวออก ผมเอากาวที่ไฟนี้ออกนะ เนี่ย ก็หาย เห็นไหมครับ ก็คือมันไม่มีอะไรจะช็อต ตรงนี้คือขั้วจ่ายไฟบวกกับลบนะครับ ถ้าเอาแตะกันนะดูตรงนี้นะครับ ถ้าแตะกันปั๊บ ไฟแดงมันก็ขึ้นนะครับ ก็คือมันช็อตแตะกันปั๊บไฟแดงก็ขึ้น ผมเอาลงที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเอาลงที่เดิม อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เอาลงนะ ยังไม่ลง เหลือ34มือผมจับได้ปกติ34นะครับ เอานะ เสียบแล้วนะ ปึ๊บ ไฟแดง ไฟแดงนะครับ อุณหภูมิขึ้นนะครับ สายหลุด อุณหภูมิขึ้นนะครับ ไฟแดงขึ้น อุณหภูมิขึ้น เอาแค่2โวลต์ครับ แค่2โวลต์ก็พอ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้โวลต์มากๆนี่ อาจลายปริ้นอะไรอาจจะขาดก็ได้ แต่ตรงนี้เขาใช้ 20 โวลต์ แต่กระแสเราก็ใช้สัก1แอมป์ก็พอนะครับ นี่ประมาณนี้ ไม่ต้องทำให้ถึงขั้นที่ C ระเบิดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมถอด C ตัวนี้ ยก C นี้ออกมาดูอีกทีหนึ่งครับ ครับ หลังจากที่เอา C ออกเรียบร้อยนะครับ ก็จะตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวดูที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็คือ C ตัวนี้นะ นี่ C ตัวนี้นะครับ ดูที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวเมนบอร์ดนะ คราวนี้ลองเช็คดูช็อตไหม ก็ลงกาวข้างหนึ่งนะครับ ลงกาวข้างหนึ่ง ลองเช็คดู อันนี้คือกาวนะครับอันนี้คือกาว อีกข้างหนึ่งไม่ช็อตแล้วนะครับ ไม่ช็อตละเดี๋ยวดูตรงนี้ครับดูตรงนี้นะ อันนี้ก็ไฟ 20 โวลต์นะครับ ไม่ช็อตละ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ตัว C เนี่ย ตัว C ดูแล้วนะครับ ตัว C ดูแล้วนี่ น่าจะแห้งครับ ไม่ช็อตนะครับ ก็คือแห้ง อ้าว หายไปแล้ว แห้งหรือช็อตก็ยังไม่รู้ลองดูนะครับ ช็อตครับ 6 โอห์มช็อต ช็อตเลย C ตัวนี้ช็อตนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับ ดูสโคปอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ดูที่สโคปนะครับ ตอนนี้ก็เอาสัก channel 1นะครับ ปรับมาที่2โวลต์นะครับ2 4 6 8 10เอาสัก5โวลต์ เดี๋ยวเราดูไฟ 3.5 โวลต์ก่อนจะเป็นยังไง ดู ไฟ 3.5 โวลต์นะครับ ตอนนี้ทีวีก็น่าจะเปิดติดแล้วมั้ง นะครับ ดูไฟ 3.5 โวลต์นะครับอ้าว เปิดนะครับ 3.5 โวลต์นะเปิด 3.5 โวลต์ก็ขึ้นก็ยาวไปเลยนะครับอ้าวติดแล้วครับทีวีติดแล้วถ้าสังเกตดูนะครับ คราวนี้นะครับดูไฟ 20 โวลต์ครับคราวนี้ ดูไฟ 20 โวลต์ 20 โวลต์ก็ปรับขึ้นไป ปึ๊ด ไฟ 20 โวลต์ก็ยิงยาวนะครับ แสดงว่าเขาเสียในช่วงอาการที่เปิดติดนะครับแล้วก็ดับไปเลยนะครับ ตอนนี้ทีวีเปิดติดแล้ว ก็แสดงว่า C ช็อตนะครับ เดี๋ยวผมเสียบสายเข้าไปก่อน แป๊บหนึ่งนะครับดูตรงนี้ ผมเอาสายนี้ออก เดี๋ยวลอง เคลียร์นะครับ ครับก่อนที่จะทำการเปิดเครื่องนะครับตอนนี้ C ผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ C ตัวนี้นะ ก็ ผมไม่รู้มันค่าเท่าไหร่นะครับผมก็จะหาจากบอร์ดทั่วๆไปนี่แหละเราก็ดูขนาดนะครับเนี่ย น่าจะมองเห็นขนาด C มันก็พอๆกันเท่าๆกันก็เปลี่ยนได้เลยนะครับโดยประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเอา C ตัวนี้เปลี่ยนใส่เข้าไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเราลองเปิดทีวีดูก่อน ตรงนี้เปิดได้เพราะว่าเป็นภาคขยายเสียงเท่านั้นเองนะครับ ก็เสียงอาจจะไม่ดังหรือดังก็ไม่รู้นะครับเราก็ลองดูข้างหน้าก่อน เมื่อกี้ตอนลองก็เปิดละนะครับ เปิด แล้วนะครับ โอเค ก็เป็นอะไรที่ทรหดอดทนมากนะครับซ่อมถึง 5-6 ตอน แล้วก็ติดจนได้นะครับ เริ่มจาก C เสียตัวเดียวที่เมนบอร์ด แล้วก็ไล่มาเรื่อยนะครับ น่าจะใช้ได้นะครับแต่เสียงคง น่าจะยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผม เปลี่ยน C อีกครั้งหนึ่งแล้วเปิดให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึง นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน C แป๊บนึง โอเคครับ ก็ทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับคงไม่มีภาคต่อนะครับในสำหรับมือใหม่หัดซ่อมนะครับตอนนี้ก็คงเป็นตอนสุดท้าย น่าจะเป็นตอนที่6มั้งก็ซ่อมกันมาทรหดมากนะครับ ก็พื้นฐานต่างๆนะครับก็คงจะมีความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับมีสาระไม่มากก็น้อยให้สำหรับเพื่อนๆนะครับถึงเทคนิควิธีการต่างๆที่ใช้ทั้งสโคปนะครับแล้ววันนี้ผมก็เพิ่มในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ ก็เป็น power supply นะครับก็ทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็ประมาณ10 แอมป์ ก็สั่งซื้อมานะครับ ก็เลยมาลองใช้ดู ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชม มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ถ้าโอกาสหน้ามีเครื่องต่อไปหรือว่ามีอะไรต่อไป ผมก็จะมานำเสนออีกนะครับ ก็หวังว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยแชร์นะครับ ช่วยกดไลค์ช่วยแชร์ เพราะทุกอย่างที่ทั้งทีมงานผมนะครับ แล้วก็ตัวน้องๆที่ถ่ายวิดีโอเนี่ย ก็พยายามตั้งใจกันนะครับ ก็อยากที่จะให้เพื่อนๆทุกคน ได้รับความรู้ประโยชน์เท่าที่จะทำได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ